เช้านี้นะครับออกจากบ้านนะครับเริ่มทำกิจกรรมใหม่นะครับ เดินสายเยี่ยมสวน ของพรรคพวกเพื่อนฝูงเพื่อนบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสวนแรกนะครับเป็นสวนของ เจ้าทนกับน้องเล็กครับออกไปที่หมู่บ้านตัวอย่างครับ ครับบรรยากาศครับกินกาแฟกัน ชงหลายแก้วเลยครับ นี่เจ้าของสวนนั่งอยู่ด้วย ก็สนุกกันครับ นะครับถือว่าพบปะกัน วันอาทิตย์อ่าก็กิจกรรมนี้ก็จะกำหนดวันอาทิตย์นะครับเช้าวันอาทิตย์ นะครับเอาที่สะดวกกัน นี่ก็รู้รู้จักเจ้าทนมานานแล้วนี่ บ้านเดิมอยู่ไหนเจ้าทน
อยู่นครครับ
อยู่นครนะอืม
พอตากลับบ้านเลยไปต้องเลยว่า อยู่นครครับ
บ้านเดิมอยู่ปากนัง
ใช่ครับผม
นี่คนปากนังใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงเลยมาอยู่หมู่บ้านตัวอย่างนี้นานเลยยัง
มาเลยพอนู้นครับแต่รุ่นซ่องซี่
อ๋อปีสองสี่ยัง
ใช่
อ่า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 
อืมนายเกียนทำบุญ
ก่อนมาอยู่หมู่บ้านอยู่ที่อื่นก่อนไหม
อยู่ที่เอาลึกมาครับ
อยู่เอาหรือก่อน
เอาลึกตาย
อ๋อผมเข้าใจว่าอยู่เข้านุ่มมาก่อน
ไม่ครับเข้านมบ้านเมีย
อ๋อเข้านุ่มบ้านเมียนะอืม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 ซึ่งส่วนนี้ส่วนนี้ สร้างไว้นานเลยยัง
อันนี้พอพอสร้างเลยเขาจัดสรรให้เด็กปีสองซี่ครับ
อ๋อ
ยิบซี่รายที่ว่าเป็นโครงการประดำที่กรมราชการที่เก้านะครับที่เขาจัดสรรที่ดินให้กับกับประชาชนที่ราย
เออ
รายที่ทำกินนะครับซึ่งมามาอยู่
อืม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 
มามาได้ตรงนี้พอก็มาได้แต่รุ่นช่องที่แล้วก็จัดสรรเนี่ย
ทั้งหมดกี่รายตรงนี้
ยิบยิบซี่รายเป็นที่สวนแล้วก็ที่บานหยวดไส้หนึ่งราย เป็นยี่ห้ารายทั้งหมด
เออ บันยูอาศัยคือข้างนอกเนี่ยนะ
ใช่ครับ
คือตรงนี้เป็นทีแต่
กับตรงนั้นนะครับที่หมู่บ้านตัวอย่างนะครับ
แต่ว่าแบงค์แบงค์กันไล่คนเนี่ยหยิบสี่รายตรงนี้
ตรงนี้พอแม่นแบ่งให้ห้าคน
เออ
แต่ว่าผมมันจะไปได้ในดูได้ในในที่กลองปัญญา
ของบรรยายก็คือสื่อเอง
พอก็ให้มันกันเป็นมรดกเหมือนกันซึ่งตรงนี้มาซื้อของผีก็ต้อง
อ๋อแต่อืมซึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปลูกปลูกได้มั้ง
ตรงนี้มาซื้อ ปลูกปาล์มปลูก ก็มีส่วน เล็กๆกับส่วนพอกินเป็นส่วนปาล์มไอ้ส่วนเรียนมั่งลงกองมั่งหอมั่งมันนะครับ
อืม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 
ปลูกทุกอย่างที่กินเป็นส่วนบ่อเท้ากับส่วนบ่อเท้า
ส่วนบ่อเท้าอ่าดีดีดีปลูกคือปลูกพืชนู่นนี่นั่นเพื่อให้คือเน้นสิ่งที่กินได้นะ
ครับแล้วตั้งอีกอย่างเนี้ยที่ม่านไงมาพอได้ได้ไปแจกได้แจกจ่ายกันกับ
อ่า ได้คุยได้แลกเปลี่ยนกัน
แจกยอดอมมั่งไอ้มั่งแจกน้ำหลอกคออะไรแบบนั้นครับ
เออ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 แล้วก็แจกจ่ายบ่อยได้ครับว่าเพราะว่าปลูกปลาก็ไม่ค่อยได้กินปลูกโลโก้ก็ไม่ค่อยได้กิน
ใช่ครับ ครับ แน่นอนครับ
แบ่งแบ่งปันคนแวะมาเยี่ยมเยียน
ใช่ ใช่ใช่
อืม กากาเนี่ยมาเยี่ยมเยียนกันบ่อยครับ ให้เจ้าของได้กินมั้งเออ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 
ได้กินมั่ง
นี่แหละครับส่วนของเจ้าต้นครับ วันนี้ที่มา เปิดตัวเยี่ยมสวนวันแรกครั้งแรกนะครับ
ตรงโครงการนี้
เราก็คิดว่า นัดพบกับกิจกรรมเดินสายเยี่ยมสวน ไปเรื่อยๆเช้าวันอาทิตย์เอาตามที่สะดวกเลยนะเออเอาตามที่สะดวกอืม นี่คือกิจกรรมครั้งแรกนะครับในการเดินสายเยี่ยมสวนนะครับแล้วก็ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันก็ ติดตามกันครับ ขอบคุณทุกท่านครับ